ถึงเป็นอย่างนี้ สภาพศพไม่ดีเลยอีบ้า ถ่ายรูปกูอีกแล้วมึงเนี่ยเรามึงชอบลง มึงลงแล้วเขาก็ถาม อีน้องว่ากูตายไปทิ้งแล้วอีนี่อีนี่อีกแล้วไปดีอะ
ไม่ไม่นะ
มีไม่ไหมไหมมี
โชคดีไม่ไม่อืด
อยู่ไม่ร้อนปวดหัวไม่ได้
ไม่อืดไม่อืดไม่อืดมันอืดอยู่แล้ว ไม่อืดตามนี้มีพ่อไม้แม่ไม้ไหมมะ
ถุงมึง
ฉันขายของได้นะ อ่ะเขาขายของอ่ะไปช่วยขายของภาษานี้ไม่รู้จะทำอะไรมี
นี่
มีคนช่วยขายยัง
ล่นเลย
ไม่รู้จะขายอะไรเหมือนกัน
อะ
ไม่รู้จะขายอะไรเหมือนกัน
เออเฮ้อรู้จะขายอะไรเหมือนกันแล้วฉันจะทำยังไงเราจะมากมาช่วยนี่ไอเนี่ยนี่เขาขายอะไรหนมอะไร ที่ที่ให้อะหนมอะไร
ลูกเต๋าลูกเต๋า
เออลูกเต๋าอะไปขายปะ
คนละร้านคนละร้าน
เออ
อ้าวคนละร้านอีกแล้วตอนที่ขายขายอะไรอยู่
คนละบ้าน ขายผลไม้
เดี๋ยวมั้ง
ก็ขายได้ขายผลไม้อะ
ไม่มีอะไรจะขาย
เออ
ไปเอาที่นู่นสิสี่มุมเมืองอะนะ
โอ้ไกลไปน้ำมันแพง
เออไกลไปอีก
มันแพง
แหมว่าทำไงว่าอะไรก็ไม่มีทำไม่เป็นไรเว้ยกลับเมืองก่อนที่ฝ่าไอ้กลับ
ไม่ไม่ไม่เอาแม็กไปด้วยเกะกะ
โอ้ฉันขายได้นะ
จะแบกตู้
ไอ้อันนี้ฉันแบกไอ้เนี่ย
เออถ้าสิบห้าสิบหกค่อยไปหน้าพาไป
อ้าวสิบห้าสิบหกมันใช้ไม่ได้หรอกมันไม่รู้จักการรู้จักงาน จะหกสิบนี่ล่ะ
โอ้ทำอะไร
ฮ่า
ไอ้ทำอะไรหมดอายุ
อะ
โอ้อายุโอเคเกษียณหมดเกษียณแล้ว
หมดอายุ ทำเหมือนนมมันนะหมดอายุฉันน่ะไม่มีหมดอายุหรอกยังปึงปังยังปังปิงเออคนพูดว่าคนโน้นคนนี้เขาตัวเองนะยกขาขึ้นไหมเตอได้ไปช่วยยกขาได้
ลองไปแล้ว
แหม
แน่
โยคือสำคัญแย่เลย
เลยหยอกล้อกันเล่น
เราเดินไม่เดินไม่เป็นเลย
น่าน่านี่แม้โทรทัศน์เขาประกาศให้ซื้อนะอะไรนะกินก็มึงดูกินยิ่งยงรู้ไปกินจะพรศักดิ์สองแสงจะมารู้เรื่องเลย
คืน เมื่อคืนทำขันสดโอ้โหนั่ง
เลอโอ้ใช่มันนี่แหละตั้งอะไรวันหนึ่งแล้วไปยันอีกเกือบครึ่งคืนไปถอยตอนตีสี่หน้าหรอกหน้าหรอก ตอนเช้าออกวิ่งดิวิ่งแบบฉันฉันวิ่งทุกเช้าเลย
ชาวมืดเอา
คืนนอนตีสองกว่าตื่นตีสี่
นี่เรา เจอจิ๊บจิ๊บหรอกฉันเนี่ยตั้งแต่สามปีผ่านมาเนี่ยหลับตีสี่ทุกคืนเลยฉันก็นั่ง นั่งเหมือนพี่จริงๆเนี่ยขาปวดหมดเลยแต่ฉันนั่งเล่นไพ่นะว่า
จะถามเลยว่านั่งไหม แหม